สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้เราก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาและอุบลราชธานีค่ะส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้สิอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะเรามาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะในช่วงแรกค่ะช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ตุลาคมและวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ ส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะต่อมาค่ะช่วงที่สองช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะส่วนลมก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนำเด้อค่ะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน